สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MineBlock Channel นะครับ วันนี้ผมหวนคืนสู่เกม Minecraft ในรอบ 10 ปีนะครับ 10 ปีที่แล้วเกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบมากแล้วก็เคย cast ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูความโหดของมินิบอสอย่าง Warden ปะทะกับ Iron Golem ของผมนะครับ แต่เนื่องจาก Warden นั้นเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจึงขอ spawn Iron Golem สัก 5 ตัวก่อนนะครับ มาดูซิว่าใครจะเหนือกว่าใครนะครับ ไปกันเลยครับ มาแล้วครับ Iron ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 3 4 5 แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะ Warden นะครับ เอาเกิดตรงกลางนี่เลย มาดูกันดิ ใครจะโหดกว่าใคร ใครเปิดก่อนนะครับ โอ้โห Iron Golem ของผมเปิดก่อนแล้ว แล้วยังไง แล้วยังไง Warden โอ้โห ทุบ โอ้โห สองสามที ตายเลย โอ้โห Iron Golem ผมร่วง ร่วงทีละตัวเลย โอ้โห ภายในระยะเวลาไม่กี่วินะครับ Iron ร่วงไปแล้วสองนะครับ สามนะครับ ยังไง ยังไง ไหวไหม Iron โอ้โห สี่ไปแล้ว โอ้โห นี่มันสลามมากวนหรือเปล่าหรือยังไง ปั๊บ ปั๊บ โอ้โห ไปแล้วครับ Iron ผม ห้าตัวหายไปในไม่กี่วินาทีนะครับ โอ้โห โหดเกิน Warden เอ้ย เดี๋ยว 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 ผมลองแบบ 10 ตัวก่อนแล้วกัน ขอลอง 10 ตัวบ้าง ห้าตัวมันเลือดมันเยอะ แล้วมันตีแรงนะครับ ผมว่า Iron สู้ได้อะ มา มารอบนี้ผมจัดหนักนะครับ 10 ตัวไปเลยนะครับ ผมว่ายังไงก็สู้ได้ Iron มันโหดอยู่แล้ว มันตีแรงด้วยนะ แล้วมันก็อึดนะครับ ดูซิยังไง ใครเปิด ไอ Iron ผมเปิดก่อนตลอดนะครับ เปิดก่อนได้เปรียบครับ หรือว่าจะได้ปูดก็ไม่รู้ <laughs> เอาแล้วครับ ตอนนี้ยังไง ตะลุมตุมบอล โห ชุลมุนอลหม่าน ยังไงตายไปแล้วหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมเห็น Iron ของผมนะครับ โอ้ ตอนนี้คือแบบดู Warden ท่าจะไม่ค่อยไหวนะ Iron ผมร่วงไปแล้ว อ้าว เรียบร้อยครับ Warden ของผมไม่เหลือเลย โดน Iron Golem 10 ตัวสอยไปนะครับ สรุปก็คือ Iron Golem 5 ตัวฆ่า Warden ไม่ได้นะครับ แต่ว่า 10 ตัวนี่ฆ่าได้สบายเลย Iron Golem นี่ก็โหดเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะทยอยลงคลิปเอาชีวิตรอดใน mod ต่างๆ แล้วก็แบบ original ด้วยใน channel นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดอะไรก็ได้นะครับ อย่ากด report ก็พอ